เราทำงานหนักแทบบ้า แต่เศรษฐกิจดันแย่ลงทุกวัน และนี่คือซีรีส์ว่าทำไมเศรษฐกิจถึงถดถอย EP 2 มาเดี๋ยวเพื่อนเล่าการเงินจะเล่าให้ฟัง ความเดิมตอนที่แล้วเมื่อโลกนี้ถือกำเนิดการกู้ขึ้นมาทำให้คนใช้จ่ายได้มากกว่าที่ตัวเองหา เศรษฐกิจก็ขยายตัวอย่างรวดเร็ว มาดูกันต่อครับ พูดถึงสมัยก่อน การทำนาต้องใช้เคียวเกี่ยวข้าวทั้งวันกว่าจะได้ข้าวแค่กองเดียว อยู่มาวันหนึ่งมีคนคิดค้นรถเกี่ยวข้าวขึ้นมา แป๊บเดียวก็ได้ข้าวหลายกองแล้ว นี่แหละครับคือวิธีที่เศรษฐกิจโตขึ้นเพราะมนุษย์ผลิตได้เยอะขึ้น ของในตลาดก็เยอะขึ้น คนก็ซื้อขายกันมากขึ้น และพอมนุษย์ชอบคิดค้นนวัตกรรมที่ช่วยเพิ่มผลผลิตอยู่เสมอ เศรษฐกิจเลยโตมาเรื่อยๆในประวัติศาสตร์ แต่เดี๋ยวก่อนอย่าลืมไปครับว่า EP 1 เราเคยพูดถึงการกู้ การกู้มันง่ายกว่าการคิดค้นอะไรใหม่ๆเยอะเลย พอทุกคนพากันกู้ เศรษฐกิจก็โตเหมือนกัน แต่มันไม่ได้โตเพราะเราผลิตอะไรได้มากขึ้นนะ มันโตเพราะเราสร้างหนี้ ใช่ครับ เศรษฐกิจที่เราเห็นโตวันโตคืน มันโตจากหนี้ของผู้คน ถึงจุดหนึ่งธนาคารกลางต้องเข้ามาควบคุมเพื่อพาเศรษฐกิจกลับเข้าสู่สมดุล และนั่นจะเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่เราเรียกว่าเศรษฐกิจถดถอย ถ้าอยากฟังต่อว่าธนาคารกลางทำอะไร แล้วเศรษฐกิจจะเป็นยังไง กดติดตามไว้ได้เลย แล้วพบกันใน EP 3 วันเสาร์นี้